ราคาทองคำปรับตัวแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องหลังจากการประกาศตัวเลขทางเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกานะครับในคืนวันศุกร์ได้แก่ข่าว Non Farm Payroll แล้วก็ข่าวอัตราการว่างงาน ซึ่งช่วงเวลานั้นทำให้กราฟราคาทองคำมีการร่วงลงอย่างรุนแรง แต่ว่ามีการฟื้นคืนกลับมาอยู่ในแดนบวกได้แล้วในวันนี้ ฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ราคาทองคำกันว่ากลางสัปดาห์ไปจนถึงสิ้นสุดสัปดาห์นี้ ราคาทองคำจะมีแนวโน้มเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเราไปพบกันในรายการครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมคุณอินเทรดเดอร์กับรายการเปิดกราฟมองทองกลางสัปดาห์นะครับ วันนี้ก็วันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราจะทำการวิเคราะห์ราคาทองคำแล้วก็แนวโน้มว่ากลางสัปดาห์นี้ไปจนถึงสิ้นสุดสัปดาห์ ราคาทองคำจะมีแนวโน้มเป็นยังไง พร้อมด้วยกับข่าวที่ส่งผลกระทบกับราคาทองคำจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลย เราก็จะมาเริ่มจากตารางข่าวกันก่อนนะครับ ซึ่งวันนี้วันพุธวันนี้มีข่าวที่ส่งผลกระทบกับราคาทองคำของเราโดยตรงเลย ก็ได้แก่ดัชนีคอ ซี พี ไอ ตอนหนึ่งทุ่มครึ่ง แล้วก็จะเป็น ซี พี ไอ ดัชนี ซี พี ไอ อ่าประจำเดือน แล้วก็ดัชนี ซี พี ไอ ประจำปี ก็สองตัวนี้จะมีความรุนแรงไม่แพ้กันเลย ฉะนั้นตอนหนึ่งทุ่มครึ่งวันนี้ยังไงก็ต้องระมัดระวังในการเทรด แล้วก็ให้โฟกัสที่กราฟด้วยก็แล้วกันช่วงหนึ่งทุ่มครึ่งเนาะ เพราะว่าวันนี้รู้สึกว่าข่าวจะรุนแรงกันเลยทีเดียว อ่ะ เรามาดูตัวเลขคาดการณ์อยู่ที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวเลขคาดการณ์มองว่าตัวเลขออกมาจะเท่ากับครั้งที่แล้วนะครับ แต่เราก็ต้องมารอดูว่าวันนี้ตัวเลขจริงจะออกมาเป็นเท่าไหร่ ถ้าตัวเลขจริงออกมามากกว่า ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ จะทำให้ ยู เอส ดอลลาร์แข็งค่า ซึ่งจะกดราคาทองคำของเราลงได้ แต่ว่าถ้าต่ำกว่า ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะสามารถหนุนราคาทองคำของเราให้ขึ้นสูงไปอีก ยังไงอันนี้ก็ต้องระมัดระวังในการเทรดแล้วก็โฟกัสกราฟกันด้วยนะครับ ช่วงหนึ่งทุ่มครึ่ง ตามมาด้วยวันพฤหัสบดีก็จะมีดัชนีคอ พี พี ไอ แล้วก็จะเป็นจำนวนคนที่ขอยื่นรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกหนึ่งทุ่มครึ่งเหมือนกัน อันนี้ก็ต้องระมัดระวังเลย เพราะว่าส่งผลโดยตรงกับราคาทองคำของเราอาจจะเหวี่ยง โดยปกติเหวี่ยงแน่ๆนะครับ สองถึงสามพัน จุดเนี่ยมาได้แน่นอน ยังไงต้องระมัดระวังในการเทรด แล้วก็โฟกัสกราฟในช่วงเวลาดังกล่าวด้วยก็แล้วกัน ตามมาด้วยวันศุกร์นี้ดูจากตารางนะครับมีแต่ข่าวกล่องส้มที่จะเป็นการคาดการณ์เงินเฟ้อตอนสามทุ่มอันนี้ก็เป็นข่าวกล่องส้ม ซึ่งความรุนแรงก็ไม่ได้รุนแรงมาก แต่ก็อาจจะส่งผลกับราคาทองคำของเราบ้างนะครับ ยังไงอันนี้ก็ต้องระมัดระวังในการเทรดกันด้วยก็แล้วกันในคืนวันศุกร์ ทีนี้อันนี้ก็จะเป็นตารางข่าว เดี๋ยวเราจะมาดูกันที่กราฟ เราจะมาดูทางเทคนิคว่าราคาทองคำจะวิ่งไปทางไหน ตอนนี้เราก็อยู่กับกราฟราคาทองคำใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูหนึ่งชั่วโมงก่อน แนวโน้มราคาหนึ่งชั่วโมงของราคาทองคำก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นในกรอบใหญ่ จะสังเกตได้ว่าตอนนี้ก็ ยังอยู่ในกรอบใหญ่ในเทรนขาขึ้น แต่ถ้าเราซูมเข้ามาใน time frame ที่เล็กลงก็คือใน time frame สิบห้า นาที ซึ่งปกติผมเทรดในสไตล์เป็น swing trade แบบ day trade ผมจะเล่นใน time frame สิบห้า นาที ซึ่งใน time frame สิบห้า นาทีเนี่ยเราจะเห็นกรอบราคากรอบบนกรอบล่างที่ยังไม่ออกนอกกรอบ ฉะนั้นถ้าวิ่งอยู่ในกรอบนี้เรายังมองว่ามันยังเป็น sideway อยู่ ฉะนั้นตอนนี้กราฟยังวิ่งอยู่ในกรอบ sideway เมื่อวันจันทร์กราฟได้ลงมาในบริเวณ สองพันห้าร้อย แล้วมีการล่วงลงต่อ อันนี้เรามองว่าอาจจะลงมาถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด แต่ว่ากราฟก็ลงมาไม่ถึงเพราะว่าโซน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เนี่ยเป็นโซนราคาที่เรารอช้อนซื้อกันอยู่ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เมื่อกราฟทำราคาสูงกว่า สองพันห้าร้อย เราก็ได้มาโฟกัสในหน้าฝั่งขาขึ้น เราก็ได้ราคาที่ สองพันห้าร้อย ขึ้นมา ตอนนี้ก็ สองพันห้าร้อยสิบแปด สิบเก้า แล้วเราก็บวกมา โอ้โห เกือบ สองพัน จุดกันแล้วทีเดียวนะครับ ซึ่งกรอบราคาพวกนี้ผมส่งให้ในกลุ่มเรียบร้อยนะครับ เป็นกลุ่มการวางแผนในการเทรดวันต่อวัน ใครที่สนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเข้ากลุ่มได้เลย จะเป็นการวิเคราะห์แล้วก็แนวโน้มราคาทองคำซึ่งผมจะส่งให้ทุกวันเลย โอเค อันนี้ก็ถ้าเป็นในกรอบตอนนี้ยังไม่หลุดกรอบยังวิ่งอยู่ใน sideway ฉะนั้นถ้าในระยะสั้นต้องมองว่าระยะสั้นเรายังมองว่าราคาทองคำเนี่ยยังจะวิ่งอยู่ในกรอบ จนกว่ากราฟราคาทองคำของเราจะทะลุ high เดิมก็คือ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ขึ้นมาแล้วยืนเหนือได้ อันเนี้ยเราจะมองแล้วว่าฝั่งเขาเรียกว่าเทรนขาขึ้นน่ะมีแนวโน้มที่จะทำให้ราคาขึ้นได้มากกว่า หรือว่ามันหลุดออกจากกรอบ sideway เรียบร้อยแล้ว แต่ทีนี้ในราคาในวันนี้นะครับเราก็ยังมองว่ากราฟยังจะสามารถขึ้นต่อไปได้อีกเรื่อยๆนะครับ ซึ่งถ้าเรามาดูในระยะสั้นอาจจะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรารอช้อนอีกทีก็ได้นะครับ ขึ้นมาซึ่งเป้าของเราก็อยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด แต่ก็ยังจะมีแนวต้านอยู่ในกรอบ sideway ด้านบนช่วงราคา สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ไปจนถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ช่วงนี้ยังจะเป็นกรอบในในฝั่งของแนวต้าน อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยเผื่อมีการย่อลงมาอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่า sideway เนี่ยตอนนี้เขายังไม่หลุดกรอบ เราจะเน้นฝั่งขาขึ้นจริงๆก็ต่อเมื่อเขาหลุดกรอบนี้ออกไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาหาจุดเข้ากันอีกที เพราะว่าในการเทรดของเรามันเป็นการเทรดแบบ swing trade รายวันอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นจุดเข้าจุดออกเนี่ยมันเยอะอยู่แล้ว แล้วก็จุดเข้าเดี๋ยวผมจะส่งให้ในกลุ่มก็แล้วกัน ใครที่สนใจก็อย่าลืมคลิกเข้ากลุ่มด้านล่างได้เลยอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูต่อกันที่เงินดอลลาร์นะครับอ่าเงินดอลลาร์นะครับ ตอนนี้มีการปรับตัวอ่อนค่าลงก็เป็นผลให้ราคาทองคำของเรามีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นนั่นเอง ซึ่งการอ่อนค่าของดอลลาร์ตอนนี้ถ้าในฝั่งของข่าวก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นข่าวเกี่ยวกับการเลือกตั้ง ซึ่งเกี่ยวกับการเลือกตั้งของสหรัฐนั่นเอง ส่งผลให้ราคาเงินดอลลาร์ตอนนี้มีการอ่อนค่าลงนั่นเอง ซึ่งสนับสนุนให้ราคาทองคำของเราปรับตัวแข็งค่าขึ้น แต่ว่าในทางเทคนิคยังไงราคาทองคำของเราก็ยังวิ่งอยู่ในกรอบ sideway ฉะนั้นเราจะเล่นตามเทคนิคเป็นหลักก็แล้วกัน ถ้าไม่หลุด สอง พันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เราก็ยังสามารถเล่นแบบ swing trade ทั้งหน้าขึ้นและหน้าฝั่งลงได้ทั้งสองฝั่งเลย ซึ่งเดี๋ยวแผนเดี๋ยวผมจะส่งให้อีกทีในกลุ่ม เพราะว่าพวกนี้มันต้องอัปเดตกันเป็นชั่วโมง มันจะแบบวิเคราะห์กันยาวๆเลยไม่ได้ ซึ่งถ้าเป็นการวิเคราะห์แบบยาวก็อย่างที่ผมบอกในวันจันทร์ มันยังวิ่งอยู่ในกรอบ sideway ผมก็มองว่าถ้าวิ่งในกรอบ sideway นี้เราก็จะทำการเทรดในกรอบนี้ไปก่อน ขึ้นมาในโซนสีแดงเราจะทำการเทขายทำกำไร ถ้าลงมาในกรอบสีเขียวเราจะช้อนซื้อขึ้นไปเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเทรดง่ายๆในกรอบ sideway ฉะนั้นสัปดาห์นี้วันนี้วันพุธแล้วก็พฤหัสวันศุกร์ผมยังมองว่ากราฟทองคำยังจะวิ่งอยู่ในกรอบ sideway นี้นะ ส่วนถ้าใน time frame ที่เล็กลง เราก็ยังจะมองว่าตอนนี้ราคาเขาทำ high สูงขึ้นเรื่อยๆ ทำ swing low สูงขึ้นเรื่อยๆ เราก็ยังโฟกัสฝั่งขาขึ้นระยะสั้นไปได้เรื่อยๆ จนกว่าจะเข้าอยู่ในกรอบสีแดงนี้ เราค่อยทำการพิจารณาทำการ short sell ลงมา แล้วมี เอส แอล อยู่เหนือ swing high เดิม การเทรดทุกครั้งอันนี้เป็นแนะนำเป็นคำแนะนำส่วนควรมี stop loss ทุกครั้ง เป็นการควบคุมความเสี่ยงไม่ให้พอร์ตเราเสียหาย ในกรณีที่กราฟไม่ได้วิ่งไปตามที่เราวิเคราะห์นั่นเองอ่ะอันนี้ก็จะเป็นมุมมองสำหรับวันนี้แล้วก็มุมมองสำหรับวันนี้ไปถึงวันศุกร์ก็จะเป็นยังวิ่งอยู่ในกรอบ sideway ยังวิ่งในกรอบ sideway ระยะนี้โอเคครับวันนี้เราก็ได้รู้กับแนวโน้มราคาทองคำว่าราคาทองคำนี้มีทิศทางเป็นยังไงนะครับแล้วก็ข่าวสารที่ส่งผลกระทบกับราคาทองคำมีอะไรบ้างวันพุธพฤหัสยังไงก็ต้องระมัดระวังในการเทรดเพราะว่ามีข่าวที่ส่งผลกระทบกับราคาทองคำของเราอย่างรุนแรงเหมือนกันยังไงเดี๋ยวเราเจอกันใหม่วันจันทร์นะครับกับรายการเปิดกราฟมองทองประจำสัปดาห์วันนี้ก็หมดเวลากันไปแล้วก่อนจากลากันยังไงช่วยกันกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe ให้ด้วยก็แล้วกันเป็นกำลังใจให้กันเนาะแล้วเจอกันใหม่วันจันทร์วันนี้หมดเวลาไปแล้วนะครับขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ